อ่ะ
มีทะเล
นี่ช็อตที่3ครับ คิดถึงครับของ
หกสิบ
ป๋าภูพงศิษฐ์ครับป๋าปูพงศิษฐ์ เริ่มเมาแล้วคนถ่ายก็ได้
หาฟัง
เดี๋ยวเราสักครู่ครับเดี๋ยวเราสักครู่ครับ
เสียงบ่ได้วะ
นี่เอามา
ลองไปเลยพี่ลองไปเลยลองไปเลย
ไม่เอาโอ้ย
ถ้าบ่เป็นเลย
เจ็บจังเลย
กันไป
นะครับ เก็บไปแล้วครับหนึ่งลายนอนแล้วครับยาวแล้วเก็บนี้เก็บไปแล้วครับหนึ่งลาย เก็บไปหนึ่งลาย
เรียกมาด้วยครับเรียกมาด้วย
น็อกไปแล้วหนึ่งลาย
หนึ่งลายครับเก็บไปแล้ว
บ่ได้วะ สูงสูงแห้งเดี๋ยวเอาไหมเล่นบ่จบ
โอ้คนนี้ก็น่าจะเก็บยากครับดูแล้ว <laughs> เปิดโซดาอีกแล้ว
ห้องอีกนานใช่ไหม
น่าจะเก็บยาก
ห้องอีกนานใช่ไหมคนนี้ใช่ไหม
โอ้ได้นานครับเนี่ย โอ้ได้นานเพราะว่ากะว่าจะเก็บอีกคนเก็บไม่ได้เปิดโซดาใหม่แล้ว <laughs> โอ้โห ครับอ้าวเจอตีหายไปแล้ว เนี่ยเขากำลังค้นหาเพลงครับผมรอสักครู่ครับเนี่ยพอลูกเขากำลัง <laughs> ลูกดีดพ่อร้อง ครับผมลูกดีดกีตาร์เล่นกีตาร์พ่อร้องเพลง ส่วนมากในแนวเป็นเพื่อชีวิตครับ คนนี้
ในเพื่อชีวิตผมก็ได้นะ
นิกรก็เพื่อชีวิต
แนวฝรั่ง
ครับ
ชีวิต
นิกรก็เพื่อชีวิต
ได้หมดชีวิต
To the moon
ยังไงก็ได้ชีวิตพังๆชีวิต
ครับเพื่อชีวิต
ลูกทุ่งชีวิตอินดี้
วชิระเขาบอกว่าวชิระเขาบอกว่าเขาได้ฝรั่ง
โอ้
เพลงฝรั่งครับเพลงฝรั่งได้
ฝรั่งอะ
เพลงฝรั่ง
พูดถึง เพลงฝรั่งคิดถึงบ้านเลยเมื่ออยู่
I love you
LA
<laughs> ครับผม
แหมเลยสารคามไปหน่อยนึง101
ครับผมครับผม
ไฟก็ใจ
ได้จัดไปจัดไปโอ้พอลงหล่อเหมือนกันเลยเรา นะครับตอนนี้
ใช่เหรอ ลูกเหรอพ่อยัง
<laughs> ตอนนี้พ่อเล่นดนตรี
ดอกไม
ลูกชาย้ก็
แต้มดอก
หาโน้ตให้คุณพ่ออยู่นะครับเนาะ
ลม ดมไปทั่ว
คนฟังก็คือผมกับ
สวนมา
นิกรครับ
ไม
ฟังอ้ยู่
แดง
<laughs> แต่อีกคนก็หลับไปแล้วครับเนี่ย
ยัง
ค่าเหล้าตอนนี้หมดไปประมาณ800กว่าบาทถ้าใครหลับก่อนก็ต้องหารเท่ากันครับเนี่ยอย่างพี่วีรกรก็ต้องหารเท่ากันกินสองแก้วก็ต้องหารเท่ากันครับ800หารเท่ากันหมดครับถือว่ากินแล้ว หารด้วยกันครับกับแก้ม
ถือว่าเปิดฝาแล้ว
นะครับผมถือว่าเปิดฝาแล้ว
จะน้ำไล่ดอก พอกันด้วยมาไทย
น่ะใส่มือแล้ว
เอาเลย
ผู้บ่สูงแต่ว่าห้วยมันลึก
มันปนหมดแล้ว
ผู้บ่ลึกแต่ว่าห้วยมันต่ำผู้บ่เล็กแต่ว่าใจมันดำไว้ปะใจเล่นลม
มันเป็นวันหยุดครับก็เลย มาทำงานที่บางค้าวันนี้บันเจ้านาย
เนี่ย
เลิกงานก็สังสรรค์ครับมันนิดหน่อย
โลก
เพลงโอโซ่
ไม่รู้ว่าผมจะหารเนี่ยคนนอนหารเท่ากันหมดเลย
ผู้บ่สูงแต่ว่าห้วยมันลึก ผู้บ่ลึกแต่ใจมันต่ำ
น้องน้องเบาๆน้องเบาๆ
เจ็บ มา
<laughs> สุดยอด
นี่มันบ่
ถ้าอยากรู้จักผมให้มาบางคล้า
อ๋อครับ
นกเขาไว้ปัจจัยเล่นลม
นี่ครับคนรูปหล่อ น้องวัชระเขาบอกว่าถ้าใครรู้จักอยากรู้จักเขา
อยาก ใจ มาใจเล่นลม
ถ้าใครอยากรู้จัก
ถ้า
วัชระให้มาบางคล้าครับผม
ก็ด้วย
ถ้ามาบางคล้าไม่เจอผมหรอก
ฉะเชิงเทรา
ผิวขาว
ผมผ่านมาเฉย
<laughs> เจริญพระคุณ <laughs> สุดยอดครับ
ผมจะด้วย แดง
อ๋อ